กินน้อยทำให้อายุยืนจริงไหม ยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดี การปล่อยให้หิวเป็นเคล็ดลับชะลอวัยที่ทำให้อายุยืน ทำไมคนญี่ปุ่นถึงมีผิวพรรณดี สุขภาพดี หมอชื่อดังในญี่ปุ่นบอกไว้ว่า แค่ปล่อยให้ท้องหิวมากกว่าอิ่ม คุณจะได้สุขภาพที่ดีแบบน่าทึ่ง ใครๆก็เชื่อว่าการกินอาหารวันละสามมื้อจะทำให้สุขภาพดี ย้อนไปในอดีตสมัยบรรพบุรุษของมนุษย์ ถ้าพวกเขาได้กินวันละมื้อก็บุญละ ร่างกายมนุษย์เนี่ยมีสิ่งมหัศจรรย์ที่สามารถทำให้รอดชีวิต เมื่อต้องเจอกับความอดอยาก เราเรียกมันว่ายีนที่ช่วยให้รอดชีวิต แล้วมันไม่ได้มียีนเดียว มันมีทั้งยีนอดอยาก ยีนต่ออายุขัย ยีนเจริญพันธุ์ ยีนภูมิคุ้มกัน ยีนต้านมะเร็ง แล้วก็ยีนฟื้นฟู ยีนเหล่านี้จะไม่ทำงานเลย ถ้าเราไม่เคยเจอกับภาวะความอดอยาก หรือความเหน็บหนาว ตรงกันข้าม การที่เรากินอย่างอิ่มหนำสำราญ มันกลับทำให้เราแก่ชรา อัตราการเกิดก็ลดลง ภูมิคุ้มกันก็ทำลายตัวเอง มนุษย์น่ะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้กินอิ่มนะ กระบวนการธรรมชาติของร่างกายเราเนี่ยมันจะรวน ถ้าเราหันมากินวันละมื้อเนี่ย ปล่อยให้ท้องร้องจ๊อกๆบ้าง เพื่อหลั่งโกรทฮอร์โมน ทำให้กลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาว ยีนที่ช่วยให้รอดชีวิตจะพลุ่งพล่าน ร่างกายจะซ่อมแซมแล้วก็ปรับตัวให้อ่อนเยาว์ ไขมันที่สะสมไว้ตามสะโพก แขนขา หน้าท้องจะแบนราบ เบาหวาน ความดัน ไขมันในเส้นเลือด แล้วก็มะเร็งเนี่ยมันจะไม่ถามหา กินวันละมื้อไม่ยาก พี่ทำมาแล้ว มันดีนะ รู้สึกตัวเบา ไม่เหนื่อยง่าย สมองโล่ง ความจำดี ไม่อ้วน ใครทำแล้วบ้าง เม้นมาบอกกันด้วยค่ะ